หิมกว๊านพะเยาก็ นั่งพักปื้นเก๊าไม้เจ้า อันนี้ปื้นเก๊าบะเดื่อเจ้า ห่มจะดีเจ้าเย็นเย็น ก็กำลังออกหน่วยเนาะ ออกหน่วยจัดหลายเจ้า หน่วยยังบะสุกเตี้ยเจ้า เก๊าจัดใหญ่เจ้าห่มจัดดี แอมม่วนๆกับนกอ้วนๆนะเจ้า กว๊านพะเยา สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้า